สวัสดีครับเพื่อนๆครับ SunitJo Travel Channel นะครับ ยังอยู่ที่หาดบางเบิดนะครับ รอยต่อปะทิว แล้วก็บางสะพานน้อยนะครับ อันนี้เป็นภาพที่เห็นก็คือเป็น ปลาหลังเขียวนะฮะ หรือชาวบ้าน ชาวเรือชาวเรืออาจจะเรียกว่าปลาหลังเขียว หรือว่าปลาออกกระแลนะครับอ่าเป็นปลาออกกระแลนะครับที่เขาเรียกกัน ปลาชนิดนี้ถ้าเพื่อนๆนึกภาพไม่ออกนะครับ ว่า มันเป็นปลาแบบไหนนะครับ ผมก็เคยถ่ายคลิปไปให้ดูแล้วนะครับ ที่ว่ากินกินปลา เงี้ยนเงี้ยนปลาออกกระแลขั้นเทพนะครับ ก็คือ อ่า เป็นปลาที่กินดิบได้นะครับ อ่าเป็นปลาที่กินกินเนื้อดิบได้เนื้อเขาจะหวานมากนะฮะ ที่ว่ากินกับน้ำจิ้มถั่วตัดอะไรพวกนั้นนะครับ ออกหวานๆเปรี้ยวๆนะครับ ก็ เขาใช้มันจะมีก้างตรงกลางใช้ใช้บีบบีบกินนะฮะบีบตัวแล้วก็เลาะก้างออกแล้วก็จิ้มน้ำจิ้มกินสดๆเลยนะครับนี่ครับเป็นปลาพวกนี้นะฮะ ปลาหลังเขียวปลาอกแลนะฮะนี่ครับ ก็มันจะเป็น หนังหนังไม่มีเกล็ดนะฮะ หนังมันจะแบบ มีเกล็ดเล็กน้อยนะแต่มันมันจะออกลื่นๆนะครับ สีเงินๆนะครับเป็นสีที่เป็นสะท้อนแสงด้วยนะฮะนี่ครับ เวลาอยู่ในน้ำจะมองเห็นได้ชัดนะฮะ ก็ คือวันนี้เขาคงจะไม่ทานสดกันนะก็คงจะเก็บไว้กินนะฮะก็คือ เอามาถนอมอาหารโดยการตากแห้งนะครับ เพื่อจะเก็บไว้กินได้หลายๆวันนะฮะอย่างเช่นปลาพวกนี้ก็เหมือนกันครับก็มันติดอวนมาที่เขาครอบหมึกมานะฮะก็ ไม่รู้จะไปทำอะไรก็มาตากแดดนะฮะเพื่อจะทำเป็น ปลาแห้งเก็บไว้กินได้นานๆนะครับ แบบนี้ครับ อันนี้ไม่ใช่ปลาทูนะครับ มันเป็นปลาอีกชนิดหนึ่งนะฮะแต่อยู่ในฝูงของปลาหมึกที่เขาครอบมานะครับนี่ครับ เพื่อตากแบบนี้เลยนะฮะตรงหน้าทะเลแบบนี้นะฮะ ตรงนู้นจะเป็นหมึกนะครับหมึกนั้นเลยนะครับ ขอบคุณครับที่ติดตามชมครับ SunitJo Travel Channel ครับปลาออกกระแลตากแห้งครับ